ชมสวน บริเวณรอบเรือนรับรองหลวงตาครับ เฮ้ย ก็ทำเล่นๆ อย่างนั้นแหละ ไปจริงจังไม่ได้นะ เพราะถ้าไปจริงจังปุ๊บ เหรียญไม่เข้าเลย แต่นี่ทำเล่นๆ ปุ๊บ เหรียญเข้ามา 40-50 เหรียญแล้วเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ลองเปลี่ยนสไตล์ ลองโพสต์แรงๆ บ้างดิ <laughs> เออ ฟีดมันขึ้นนะ แล้วก็แต่เราไม่ได้แรงมากเลย เอาแคปชั่นแบบว่าไอ้นี่หน่อย บริเวณเรือนรับรองครับ ของหลวงตาครับ พามาดูสวน ฝนตกแล้วยาย เอา ตากผ้าไว้นี่หว่า ครับ โอเคครับ เดี๋ยวปิดก่อน